สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ผมก็มาที่งานสีดำนะครับผมตอนนี้เวลา 18:39 น.นะครับในวันนี้ก็เป็นการสวดพระอภิธรรม ของพ่อหลวงสุทัศน์ใจปันทานะครับซึ่งคืนนี้เป็นคืนแรก ในการสวดพระอภิธรรมนะครับ แต่ก็ยังบ่ฮู้เลยนะครับเจ้าภาพยังบ่ได้ตกลงกันว่าจะเอาไว้กี่คืนนะครับต้องพอสถานการณ์ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ การสวดพระอภิธรรมคืนแรกนะครับก็ ทางเจ้าภาพได้นิมนต์ทางวัดมงคลนิมิตรนะครับเพื่อมาทำการ สวดพระอภิธรรมนะครับสำหรับคืนนี้ก็จะได้ชม บรรยากาศการสวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศส่วนกุศล ผลบุญในคืนแรกนะครับเพื่อแก่พ่อหลวงทัศน์ใจปันทานะครับ ในคืนแรกคืนนี้ครับผม
ที่ได้ สิ้นลมหายใจไปนะครับ ซึ่งค่ำคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนแรก การสวดอภิธรรมนะครับที่
ครับเวลา 2 ทุ่มโดยประมาณนะครับ เจ้าภาพ ก็ไปรับพระคุณเจ้ามาถึงแล้วนะครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ
หลังจากพระคุณเจ้านั่ง
กราบนิมนต์
พักผ่อนบนอาสนะสงฆ์สัก
พระคุณเจ้าขึ้นนั่งบนอาสนะบนได้นะครับ
พักหนึ่งนะครับเราก็จะได้เริ่มพิธีทางศาสนพิธีกันเลยนะครับผม
ครับตอนนี้พระคุณเจ้าก็ได้เดินทางมาถึง บริเวณบ้านงานแล้วนะครับ
ครับทางเจ้าภาพได้รับเกียรติจากทางท่านผู้ใหญ่บุญรัตน์อุจจอมนะครับ
ซึ่งอันดับแรก ก็จะเป็นการจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะครับ
ผู้เป็นประธานในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับผม ครับหลังจากจุดธูปเทียนเสร็จแล้วก็จะได้ประเคนขันศีลเป็นลำดับไปครับผมครับลำดับไปทางเจ้าภาพได้รับเกียรติจาก ผู้ใหญ่ชุมพลก้อนอินนะครับ เป็นประธานในการจุดธูปเทียนบูชาพระธรรมครับผม
ลูกหลานก็จุดธูปหนึ่งดอกนะครับก็ดวงวิญญาณก็ พ่อหลวงนะครับได้มารับส่วนบุญส่วนกุศล
ครับหลังจากนี้ทางเจ้าภาพได้จุดธูปหนึ่งดอกนะครับ
ต่อไปนะครับทางเจ้าภาพจะได้นำเข้าสู่ทาง ศาสนาพิธีนะครับ
แล้วก็ลำดับไปนะครับพ่ออาจารย์นันอ้ายจะได้นำเข้าสู่พิธีทางศาสนพิธีครับผม
ขอเชิญพระอาจารย์ครับ
ลำดับต่อไปเข้าสู่ทางศาสนาพิธีทางพระพุทธศาสนาก็ขอเรียนเชิญบรรดาพี่น้องทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนไหว้พระบูชารัตนตรัยพร้อมกัน อิมินา สกการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกการเรนะ ธัมมังอภิป ชยามะ อิมินาสกเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ต่อไปอาราธนาศีลพร้อมกัน สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายา ทิสารเนนะสหปัญจศีลานิยจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายาเนนะสหปัญจศีลานิยจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายา ทิสารเนนะสหปัญจศีลานิยจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม สุมิชฌาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยามัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ สิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันต
สิาธ
สีเลนะโภคสัมปทา
ุ สาธ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย
ุ สาธุ มาภมาจรุกาธิปติสาหัมปติ กาตัญชาลีอาทิวรังอายจทา สันติทาสัตตปาปรสักขชาธิกาเอเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะจัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ภะคะวะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาสสะหะคตังญาณสัมปยุตตังรูปารัมมะนังวาสัทธัง
ลัมมะนังวา
วาพุทธภารัมมะนังโหติเยวัง
ปันนา
ตัสสะมิงสมาเยปัญจปัญญขันโธ
สังขารขันโธ
วิญญาณขันโธตัตถากตาโมรูปขันโธยังกินจิรูปังอติตานาคตาปัจจุปันนังอัจจ
ตังวา
ปะหิตาวาอุลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวา
ยัง
วาสันติเกวาตาเตกัจจังอาภิสัญโยหิตวาอาภิสังคีปิตวาอายัง
วุจติ
รูปขันโท สังฆโห หิเตนะสังฆาหิตังสังฆาหิเตนะสังฆาหิตังอาสังฆา
หิเตนะอาสัง
ฆาหิตังสัมปโยโกวิปปโยโกสัมปโยเตนะวิปปโยตังวิปปโยเตนะ
สัมปยุ
ตังอาสังฆาหิตังจักปัญญาติโยกันธปัญญาติอายะปุคลาปัญญาติกิตาวตาปุคลานา
ปะธัม
โมปริหานะธัมโมอปริหานะธัมโมเจตนาปะโกอนุรักขณังเลติโตอะระหะ
อะระหะ
ตายาปฏิปันโนปุคโลอุปลปฏิสัจจิกัตตปรมัตเตนะติอามันตโย
จิตัต
โตปรมัตโตตาโตโสปุคโลอุปลปฏิสัจจิกัตตัง
ปร
มัตเตนะตินาเอวังวัตตเปอาจานาหินิกังอันจิปุคโลอุปลปฏิสัจจิกัตตัง
ปร
มัตเตนะเตนะวัตตาเรวัตตเปโยสัจจิกัตโตปรมัตโตตาโตโสปุคโล
ปรป
ทิสเตนะติมิจฉาเยเกจิกุศลธรรมาสเปเตกุศลมุลาเยวา
นากุ
สลามุลาสเปเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมาสเปเตกุศลมุเลนะเอกามุลา
เยวาปนากุศล
มุเลนะเอกามุลาสเปเตธัมมากุศลาเหตุปัจจโยอารัมมณา
ปัจจโย
อาทิปติปัจจโยอนันตระปัจจโยสามานันตระปัจจโยสหชาตาปัจจโยอัญญมัญญา
ปัจจโย
นิสยปัจจโยอุปานิสยปัจจโยบุเรชาตาปัจจโยปัจจา
ตปัจ
จโยปัจจโยสัมปยุตตาปัจจโยวิปปยุตตาปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิ
ปัจจโย
วิกตาปัจจโยอวิกตาปัจจโย กุศลธัมมากุศลธัมมาปยกตัง เมกัมมากุศลายัสสามิงสามเยกัมมาวัจจลังกุศลังจิตตังอุปนัง
โหติสม
มนัสสะหกตังญาณสัมปยุตตังรูปารัมมนังวาสัทธารัมมนังวาคันธัง
มานังวา
รสารัมมนังวาพุทธปารัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวาปัญหารปตัสสามิงสามเย
โสโห
ติอาวิเกโปโหติเยวาปันนาตัสสามิยังกินจิรูปังอติตานาคตาปัจจุปันนังอัจจตังวาปะหิตาวาอุลา
ริตังวา
สุโกมังวาหินังวาปานิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเตกัจจัง
อภิสัญ
โยหิตวาภิสังเกปิตวายังวุจจติ
รูปะ
ขันโทสังกาโหอสังกาโหสังกาหิเตนะอสังกา
หิตัง
อสังกาหิเตนะสังกาหิตังสังกาหิเตนะสังกาหิตังอสังกา
เตนะ
อสังกาหิตังสัมปายโยโกวิปปายโยโกสัมปายโยเตนัง
อัลล
ปัญญติสมัยยาวิมุตโตอาสมัยยาวิมุตโตปุปปะธัมโมอาปุปปะธัมโมปริหานะธัมโม
ปาริหา
นะธัมโมเจตนาปะโปอนุรักขณาปะโปโกโตจันโนโกตาระโปปโยปาระโต
พายุปา
ระโตปะปะกัมมโนอปะปะกัมมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนาโกปะเลติโตอะระหัง
หัตตยปฏิป
ปานโนปุคคโลอุปลปติสัจจิกัตตปรมัตเตนะติอมันตโยสัจจิกัตโตปรมัตโต
โตโส
ปุคคโลอุปลปติสัจจิกัตตเปโยสัจ
โส
ปุคคโลอุปลปติสัจจิกัตตปรมัตเตนะติลาสเปเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลธัมมา
เปเต
กุศลมุเลนะเอกมุลาเยวาปันนะกุศลมุเลนะเอกมุลาสเปเต
ธัมมา
กุศลาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตระ
ปัจจโย
สมานันตระปัจจโยสหจตาปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยา
ปัจจโย
อุปนิสยปัจจโยปุเรจตาปัจจโยปัจจจตาปัจจโยอาเสวนา
ปัจจโย
ปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยจันนา มัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอติปัจจโยนัตถิ วิกตปัจจโยอวิกตปัจจโย อนิจจวัตสังขาราอุปัตวายกัมมิโน อุปาจิตวานิรุจันติเตสังอุปสโมสุโค สัพเพสัตตามารันติจามาริงสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามินัตถิเมเอตาสังสโย
ครับลำดับต่อไปจะได้ถวายจตุปัจจัยแด่พระคุณเจ้าและกับพ่ออาจารย์นะครับ ทางเจ้าภาพได้ส่งตัวแทนไป
ท่านผู้ที่นะครับนะครับขอไปจาก
ถวายจตุปัจจัยนะครับ
อบตสงครามอีกก่อนนะครับ
จำนวน6ท่านตัวกันนะครับ ครับเมื่อตัวแทนทุกท่านมาพร้อมกันแล้วเราก็จะได้ถวายจตุปัจจัยพร้อมๆกันเลยนะครับผม
อบตรูปที่3นะ ถวายพร้อมกันนะครับ แล้วก็เชิญในสมพรเทพนานะครับมากล่าวได้หมอกซองครับอาจารย์ครับ นะครับ ครับผมนะครับ ครับพร้อมแล้วนะครับเราจะได้รับพรจากพระคุณเจ้าและพระอาจารย์ลำดับต่อไปนะครับ
ในค่ำคืนนี้ ซึ่งทาง ครอบครัว ของปลุงใจสุทัศน์ใจปันธาก็ได้รับเกียรติจากทางท่าน นายกกวนหิรัญรัตน์ ประกอบพร้อมกับโดยญาติพี่น้อง โดยการนำของอาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ในค่ำคืนนี้เป็นวัน แรกคืนแรก ในการตั้งศพ หรือว่าร่างไร้วิญญาณ ของปลุงใจสุทัศน์ใจปันธาบำเพ็ญกุศล ไว้ที่บ้าน ซึ่งลูกๆ ก็ได้ช่วยกันจัดได้ช่วยกันเตรียมประกอบพร้อมกับโดยญาติพี่น้อง ช่วยกัน ตกแต่ง ช่วยกันประดับประดา เพราะว่าการเสียชีวิตของมนุษย์คนเฮา คนเฮาทุกคน บ่มีใครสามารถที่จะรู้ วันที่ตัวเองจะต้องหมดลมหายใจ เช่นอย่างพระลุงใจสุทัศน์ ใจปันธาได้จากไปได้เสียไป ซึ่งบางท่านบางคนก็บอกว่าบ่น่า เลยเนาะ ที่ต้องมาตาย แต่สำหรับบัณฑิตนักปราชญ์บอกว่าบ่แน่ บัณฑิตนักปราชญ์บอกว่าบ่แน่ บางท่านบางคนก็ยังอู้จาปราศัยกันตอนเช้าตอนกลางวันตอนค่ำตอนเย็นก็ตายละจากกันไปก็มีมากมาย บางท่านบางคนก็อู้จาปราศัยกันตอนค่ำตอนเย็น พอตกตอนกลางคืนมาก็ตายละจากกันไป เพราะว่าในการ หมดลมหายใจสิ้นลมหายใจคนเฮาทุกคน บ่มีไผที่จะหลีกพ้นไปได้ เกิดแก่เจ็บตายวุ่นวายแต่ไส้ บ่มีผู้ใดหลีกพ้น ต้องเป็นเศรษฐีมั่งมีเหลือล้นร่ำรวยแต่ต้นเดิมที วาระสุดท้ายก็ต้องตายเป็นผีเหลือสิ่งที่มีชั่วดีเท่าอัน เพราะนั้นยามเมื่อเรายังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่ เราก็จงประกอบ ตนตัวของเราให้เป็นอัตถ จริยาให้เป็นประโยชน์ ต่อผู้อื่นต่อสังคมต่อประเทศชาติบ้านเมือง ทำตนทำตัว คือเสมอสม่ำเสมอ สมจริยาพระพุทธเจ้าบอกว่า ทำตนตัว ของเฮาเนี่ยคือเป็นคนสม่ำเสมอบ่ยกตนข่มท่าน บ่อวดดีอวดเด่ง บ่อวดเก่งอวดกล้า ซึ่งบางครั้งบางที มนุษย์คนเฮา บ่ได้นึกถึงความแก่ความเจ็บความตาย บางครั้งบางทีก็อวดดีอวดเด่งอวดเก่งอวดกล้า ปากกล้าจาแข็งสวกกล้าจาหัน อย่างต่างๆจีปาถะ ซึ่ง เราต้องตรึกเราต้องนึกคิด ว่าผู้นั้นก็เป็นพี่ผู้นี้ก็เป็นหลานคนนั้นก็เป็นน้าเป็นอา ผู้เฮาที่อยู่ด้วยกันทุกๆวันเนี่ย นับแล้วก็เป็นเครือญาติด้วยกันทั้งนั้นแหละ ศรัทธาทั้งหลาย เพราะฉะนั้น เมื่อมีผู้ใดผู้หนึ่ง ได้เสียชีวิตจากไป เขาก็ร่วมด้วยช่วยกัน พอช่วยกันดูช่วยกันคอย พอคอยเลี้ยงดูปูเสียกันช่วยกัน ต้มช่วยกันหุงช่วยกันแกง จงเอากันเป็นกัน <coughs> น้ำหนึ่งใจเดียวกันสมัครสมานสามัคคีกันเอาไว้ในหมู่บ้านแม่กึ้ดหลวงของเฮา ฮือกลมเกลียวกัน เมื่อหมู่บ้านเฮาเนี่ยยังบ่เดียว เปิ้นอู้จาปราศัยกันว่าตังบ้านแม่กึ้ดหลวง เวลาเป็นมีงานศพอย่างกำเนิดเกิดขึ้นเวลา เผาศพเป็นก็มีกองทุน คือกับผู้สูงอายุแต่ละหมู่ นั่นแหละก็เป็นที่อู้จาปราศัยสรรเสริญเยินยอ ของหมู่บ้านอื่นๆเปิ้น นี่แหละก็เพราะ หมู่เฮากลมเกลียวกัน สำหรับผู้สูงอายุก็ได้ใช้ปัจจัยในการที่เฮาส่งศพแต่ละศพ เอาไว้สืบต่อให้กับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้ใช้ประโยชน์ ได้เป็นประโยชน์ ถึงแม้ว่าผู้ที่จากไปเสียชีวิตไปแล้วสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็ยังมีเหลือคือกับ ชุดชลบ คือกับผู้สูงอายุแต่ละหมู่บ้านบ้านแม่กึ้ดหลวงของเฮา นี่แหละเฮาก็กลมเกลียวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะนั้นในค่ำคืนวันนี้ก็ขอ อนุโมทนาในกุศลผลบุญ จิตใจอันประเสริฐน้ำใจอันดีงาม ของคณะศรัทธาพี่น้องทั้งหลายที่ได้มาแสดงความไว้อาลัยการจากไป ของพระลุงใจสุทัศน์ใจปันธาในค่ำคืนวันนี้ก็ขอบุญกุศลคุณงามความดี ทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ก็ขอได้เป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ได้ส่งผลได้ดลสนองคือดวงวิญญาณของพระลุงใจสุทัศน์ใจปันธาจงได้ไปสู่ในภพที่ดี ได้ไปสู่ในสถานที่ดีสัมปรายภพ ได้ พบได้เจอความสงบความสว่างในวิถีชีวิต สัมปรายภพเบื้องหน้าแล้วก็ขอคุณงามความดีบุญกุศลได้สะท้อนย้อนปกปักศรัทธา รักษาให้เจ้าศรัทธาเฮาได้มีอายุมั่นยืนยาวได้อยู่สืบทอดกำจูปูจาวรพุทธศาสนา สลีองค์คำสัพพัญญู เหมือนกันทุกท่านทุกคนก็ขออนุโมทนาเจริญพรในค่ำคืนวันนี้ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหากังขิปะเมวะสมิญจตุสเพอุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยถามณิโชติราโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุ
สัพพะ
โรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีดิคายุโก
ภวะ
ทิวาทนาสิลิสานิจังวุฒาปัจจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติ
อายุ
วันโนสุขังภาลังอัฏฐสิเมอาตาสิเมยาติมิตตัง
อาจาเม
เอตานังทักขินังทัจจาปุเปกตามนุสสารังนะหิรุณังวา
โกวาย
ยาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัตตายายเอวังติตันติยาตายโยหยัน
จะโค
ทักขินาทินนาสังกัมนิโสปาติติตาทีคารตังหิตายัสสะทานาโส
ภะคะ
ปาติโสยติชาจักตตัง
อุลาลา
ภารัญจาภิโกนามานุปาตินังตุเมหิปุญญังปัสสุตัง
อานะ
ปะการติภวะตุสัพพมังการังลักกันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา
นุภาเว
นาสัทธาสุติภวันตุเตภวะตุสัพพมังการังลักกันตุสัพพเทวตา
สัพพะ
ธรรมานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุสัทธาสุติภวันตุเต
สาธุ เอาก่อนยะถาวาริวหาปราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิสิตังปริตัง สุมังคีปเมวะสมิงจันตุสเวอุเรนตุสังฆปะจโทปนาระโสยถามณิโชติระโส ยถาภวะสพเพติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมะเตโภวะตตารโยสุขีติขันโกภวะ อภิวาทนาสิลิสาริจังวุฒปัจจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง ไปพระพร้อมกันเลยเด้ออะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อนุโมทนาบุญพร้อมกัน สาธุ สาธุ สาธุ
ครับสำหรับการสวดพระอภิธรรมนะครับในคืนแรกวันนี้นะครับก็สำเร็จเสร็จไปด้วยดีนะครับ ต้องขออนุโมทนากับทุกท่านนะครับที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพ ร่วมกับทางเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมในค่ำคืนนี้นะครับ สำหรับคืนพรุ่งนี้นะครับก็ต้องขอกราบเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับป้อน้อยป้อหนานลุงป้าน้าอากู้คู่คนนะครับ มาร่วมเป็นเจ้าภาพมาให้กำลังอกกำลังใจกันไม่วันก็ได้ ไม่คืนก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ผมพี่ Nan Neng ต้องปาทุกคนลาไปก่อนนะครับ ขอคนที่พอคลิปนี้จงหิมะกาคืนโชคดีมีเงินใจเจริญทางโลกและทางธรรมคู่คู่คนนะครับสวัสดีครับผม